กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สี่ร้อยหนึ่ง ค่ะ สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ ประจำเย็นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบ รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรค่ะ โทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันศุกร์จ้ะ เป็นหลวงปู่สวงค่ะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ รุ่นหนึ่งค่ะ เทวดาเล่นดินจ้ะ หลวงปู่สวงรายการที่หนึ่งนะคะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ หลวงพ่อแดงจ้ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนั่งคุกเข่านะคะ ปีหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจ้ะ เป็นเหรียญเนื้อฝาบาทนะคะ รายการที่สองจ้ะ หลวงพ่อแดงค่ะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอรายการที่สามนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระรอดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นสมเด็จพระเจ้าห้าพระองค์จ้ะ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นพระผงสุพรรณจ้ะ พระผงสุพรรณรายการที่หกนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมาโกจ้ะ ปีหนึ่งหกค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมาโกนะคะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเชยค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ รายการที่แปดค่ะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นพระลีลาเม็ดขนุนจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ รายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระพุทธชินราชพิมพ์ใบเสมานะคะ เป็นเนื้อชินค่ะพี่ๆค่ะ ชินราชพิมพ์ใบเสมาจ้ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองหลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ ปีศูนย์ห้านะคะพี่ๆขาหลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นพระปีรันพิมพ์ซุ้มประตูจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจ้ะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ สองร้อยบาทค่ะพี่ๆขาหนึ่งองค์ สองร้อยบาท สององค์ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นพระซุ้มยอจ้ะ พระซุ้มยอรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆขา รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ เป็นตะกรุดมาในเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ เป็นตะกรุดเชือกถักเก่านะคะพี่ๆขา รายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้า เป็นพระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นสมเด็จเก่าจ้ะ เป็นสมเด็จเนื้อแดงนะคะพี่ๆขา สมเด็จเก่ารายการที่ยี่สิบจ้ะ ค่ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ